สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มและพี่น้อง FC ยาซันดายาสัตว์นะครับ เช้าวันนี้ เป็นเช้าวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ มาทักทายทำคลิปสั้นๆทักทายพี่น้อง FC ในวันที่พายุ โนรูนะครับพายุโนรูจากฟิลิปปินส์ เข้ามาเต็มพื้นที่ประเทศไทยแล้วตอนนี้ นะครับที่ซันดาฟาร์มก็ฝนตก ตลอดนะครับตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ยันเช้าแล้วครับ ขณะนี้ก็เวลา 9 นาฬิกานะครับ 9 นาฬิกาก็ยังตกอยู่ตลอด ตกไม่แรงนะครับตกไม่แรงแต่ว่า ตกมาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับ <laughs> นะครับวันนี้จะมาทำคลิปนะครับทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องการ เก็บรักษายานะครับพี่น้อง สอบถามกันมาเยอะมากนะครับว่ายา สัตว์ที่ใช้แล้วเก็บรักษาอย่างไรนะครับ เก็บรักษาอย่างไร วันนี้ซันดาฟาร์มก็จะนำสาระดีๆความรู้ข้างคอก มาบอกเล่าพี่น้อง FC ได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเก็บรักษายา มาเลยครับตามมา นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC ครับ มาดูที่เก็บยาของซันดาฟาร์มกันนะครับ นี่ครับ พี่น้องครับไม่ว่ายาอะไรนะครับแม้แต่ยากรอก ยาถ่ายพยาธิชนิดกรอก ยาฉีดหรือ ยารักษาโรคต่างๆนะครับซันดาฟาร์มก็ใช้แล้ว เนี่ยยาล้างมดลูกก็ตามแต่แม้กระทั่งแคลเซียมน้ำนะครับ ทุกอย่างทุกชนิดนะครับ เมื่อใช้แล้วเราจะต้องเก็บเข้า ตู้เย็นเท่านั้นนะครับเพราะว่า ข้างขวดยาทุกขวดนะครับจะเขียนบอกว่าเก็บในอุณหภูมิต่ำกว่า 25 องศาบ้าง ต่ำจาก 30 องศาบ้างแล้วแต่นะครับแต่ยาที่เปิดใช้แล้วคือเป็นยาที่ไม่บริสุทธิ์แล้วเพราะในขวดยาแต่ละขวด จะไม่มีสารกันบูดนะครับพี่น้อง FC ครับจะไม่มีสารกันบูด วิธีที่เก็บที่ดีที่สุดอุณหภูมิบ้านเรา ประเทศไทยเราไม่มีที่ไหนเย็น ต่ำจาก 30 องศาเท่าในตู้เย็นนะครับ เมื่อเปิดใช้แล้วควรนะครับควรที่จะเก็บใส่ตู้เย็น และก็ ก่อนที่จะฉีดนะครับ ควรจะดูดยาออกมาพักไว้ สักประมาณ 5 นาที 3-5 นาทีเพื่อให้ยาคลายความเย็นลงเพราะถ้าเราฉีดนะครับถ้าเราฉีดสัตว์เลี้ยง ทั้งที่เย็นอยู่มันจะทำให้เขาปวดนะครับจะทำให้เขาปวดและทรมาน นะเพราะฉะนั้นพี่น้อง FC นะครับ อันนี้พี่น้องบอกว่าให้ทำคลิปให้ดูนะครับ ซันดาฟาร์มก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับว่า นะการเก็บรักษายาของซันดาฟาร์มมี เก็บอย่างไรบ้าง พี่น้องจะเห็นนะครับว่า ซันดาฟาร์มไม่ได้เก็บรวมกับอาหารการกิน นะฮะเป็นตู้ยา โดยเฉพาะเลยนะครับก็จะเป็นตู้เล็กๆนะเป็นตู้ขนาดเล็ก ตู้เตี้ยๆราคามือสองก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทหรือ 3,000 แล้วแต่นะครับแต่สำหรับ ตู้อาหารนะครับซันดาฟาร์มก็จะใช้ ตู้อีกลูกหนึ่งนะที่เก็บอาหารโดยเฉพาะ จะไม่รวมกับ ยารักษานะครับเพราะยาเนี่ยครับมันมีสารก่อมะเร็งทุกตัว เราไม่ควรที่จะ เก็บ นะฮะนี่ครับเป็นตู้อาหารนะครับพี่น้องสังเกตไหม จะไม่มี ยาแม้แต่ขวดเดียวนะครับจะมีแต่อาหารล้วนๆนะครับนี่คือยืนยันได้นะครับว่าซันดาฟาร์ม ไม่ได้เก็บ นะครับไม่ได้เก็บยาในตู้เย็นที่ใส่อาหารนะครับ นี่ครับก็จะเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรก็ คือยืนยันได้นะครับ ว่าเราไม่ได้เก็บยาใน ตู้กับข้าวตู้เย็นที่จะเก็บกับข้าวแต่ถ้าพี่น้องบอกว่าพี่น้องมีตู้เย็นลูกเดียว จะทำยังไงนะครับจะต้องซื้อตู้เย็น2ลูกมันสิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องซื้อตู้เย็นใหม่นะครับ พี่น้องใช้ซุปเปอร์แวร์ก็ได้หรือใช้ถุงพลาสติกก็ได้ นะครับมัดปากให้เรียบร้อยแล้วใส่ยาที่ใช้แล้วแช่ร่วมกับตู้อาหารได้ วิธีการแช่ยาพี่น้องอย่าแช่ในช่องฟิตนะครับให้แช่ในชั้นที่ต่ำในชั้นขวดน้ำนี่ก็ได้หรือชั้นที่ตั้งหม้อนี้ก็ได้นะครับถ้าแช่ข้างบนมันจะเป็นน้ำแข็ง ยาเวลาเราใช้ยามันจะไม่สะดวกนะครับมันจะต้องมาพักยานาน หรือใส่กับฝาตู้เย็นก็ได้นะครับฝาตู้เย็นก็แช่ได้ นะฝั่งฝานี่ก็แช่ได้ นะเพราะฉะนั้น พี่น้องพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคนที่มีตู้เย็นลูกเดียว ไม่อยากจะซื้อตู้เย็นเล็กๆเราก็ ใช้ พลาสติก ถุงพลาสติกมัดปากหรือซุปเปอร์แวร์กันอาหารยาระเหยไปปนเปื้อนกับยานะครับ ส่วนทางนี้นะครับพี่น้อง FC ตู้เย็นลูกนี้ซันดาฟาร์มไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดความเย็นนะครับ ก็จะเป็นเก็บเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นเซริงที่ใช้งานแล้ว เป็นเข็มแล้วก็ยาบางขวดที่ยังไม่ได้เปิดใช้ เราก็เก็บอยู่ในอุณหภูมิปกติได้นะครับ เก็บอยู่ในอุณหภูมิปกติได้ เนี่ยครับ ให้พี่น้องดูนะ พี่น้องจะได้เอาไปทำตาม แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีตู้เย็นแบบนี้นะครับ จะเก็บในตู้ในอะไรก็ได้ อันนี้ซันดาฟาร์มมีตู้เย็นเสียๆอยู่หนึ่งลูกก็เก็บมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ เราเก็บมาใช้ให้เป็นประโยชน์ นี่ครับก็ถ้ายาลาดหลัง ยาลาดหลังพวกยาที่ไม่จำเป็นต้องแช่ พวกสเปรย์ม่วง หรือ อะไรต่างๆ ยาที่ไม่จำเป็นต้องแช่ก็เราก็ไม่ต้องแช่นะครับ พวกแอลกอฮอล์เนาะ แอลกอฮอล์ต่างๆ เราก็ไม่ต้องแช่ ยาผงฆ่าหนอนเราก็ไม่ต้องแช่นะครับ พี่น้อง FC ครับ นี่ครับคือการเก็บรักษาพี่น้องอาจจะมีตู้ เล็กๆสักใบหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตู้เย็นแบบเหมือนซันดาฟาร์มอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เรามีซันดาฟาร์มมีอยู่แล้ว นะครับ มีอยู่แล้วก็เลยเอามาใช้ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์จะได้ไม่ต้องไปทิ้งไปขายเศษเหล็กก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับ นะพี่น้องพอจะเป็นแนวทางใช่ไหมครับว่า การเก็บรักษายาของซันดาฟาร์มนั้นเก็บอย่างไรนะครับ พี่น้องลองไปทำตามดูนะครับ ถ้ามีทุนมีกำลังก็ซื้อตู้เย็นลูกเล็กๆสักหนึ่งลูกนะครับ ตู้เย็นลูกเล็กๆสักหนึ่งลูก ตั้งไว้ในมุมที่เราหยิบใช้ง่ายใช้สอยง่ายนะครับ สำหรับวันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยา นะครับ การเก็บยาเนาะการเก็บรักษายา แล้วก็ขออวยพรให้กับพี่น้องทางภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรู นะครับ ขอให้พี่น้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ